สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโปรแกรมตัวหนึ่งมานำเสนอ ซึ่งมันมีความน่าสนใจอย่างมาก และเหมาะสำหรับนำมาใช้ภายในองค์กร โปรแกรมตัวนี้มีชื่อว่า Microsoft Intune ซึ่งบางท่านอาจจะยังไม่ทราบ หรือบางท่านพอทราบมาบ้างแล้ว ผมจะขออธิบายให้ฟังคร่าวๆดังนี้ครับ ก่อนหน้านี้องค์กรแต่ละที่จะมีเซิร์ฟเวอร์หนึ่งตัวหรือหลายตัว ซึ่งมาพร้อมกับการตั้งค่าต่างๆมากมาย ที่ช่วยปกป้องคุ้มครองคุณจากการนำข้อมูลภายในองค์กร ไม่ให้ถูกส่งออกไปสู่ภายนอก และยังช่วยให้ผู้ดูแลระบบ ควบคุมดูแลจัดการภายในองค์กร โดยผ่านเซิร์ฟเวอร์พวกนี้เพียงที่เดียว ปัจจุบันทาง Microsoft เองได้พัฒนาระบบการจัดการ เอ ดี ให้เป็นไปในรูปแบบออนไลน์ โดยใช้ชื่อว่า Microsoft Intune Microsoft Intune เป็นบริการบนคลาวด์ที่มุ่งเน้นไปที่การจัดการอุปกรณ์เคลื่อนที่ และการจัดการแอปพลิเคชันมือถือ รวมไปถึงการใช้งานบน พี ซี แล็ปท็อป คุณสามารถควบคุมวิธีใช้อุปกรณ์ขององค์กรรวมถึงโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต และแล็ปท็อปได้จากแอปพลิเคชันนี้ นอกจากนั้นคุณยังสามารถกำหนดการตั้งค่าเฉพาะเพื่อควบคุมแอปพลิเคชันบนมือถือได้อีกด้วย คุณสามารถป้องกันไม่ให้มีการส่งอีเมลถึงบุคคลภายนอกองค์กรของคุณ Intune ยังช่วยให้บุคคลในองค์กรของคุณใช้อุปกรณ์ส่วนตัวหรือที่ทำงานได้ Intune ช่วยให้แน่ใจว่าข้อมูลองค์กรของคุณยังคงได้รับการปกป้อง และยังสามารถแยกข้อมูลองค์กรออกจากข้อมูลส่วนบุคคลได้ ตัวอย่างเช่น คุณสามารถปรับใช้ Microsoft Teams OneNote และแอป Microsoft สามร้อยหกสิบห้า อื่นๆ กับอุปกรณ์ได้ คุณลักษณะนี้ช่วยให้ผู้คนในองค์กรของคุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพบนอุปกรณ์ทุกเครื่อง ในขณะเดียวกันก็รักษาข้อมูลขององค์กรของคุณด้วยนโยบายที่คุณสร้างขึ้นเอง เช่น ปรับใช้และรับรองความถูกต้องของแอปบนอุปกรณ์ในทั้งในองค์กรและอุปกรณ์เคลื่อนที่ ปกป้องข้อมูลบริษัทของคุณด้วยการควบคุมวิธีที่ผู้ใช้เข้าถึงและแบ่งปันข้อมูล ตรวจสอบว่าอุปกรณ์และแอปเป็นไปตามข้อกำหนดด้านความปลอดภัยของคุณ การจัดการอุปกรณ์ใน Microsoft Intune ใน Intune คุณจัดการอุปกรณ์โดยใช้วิธีการที่เหมาะสมกับคุณได้ สำหรับอุปกรณ์ที่เป็นขององค์กร คุณอาจต้องการควบคุมอุปกรณ์อย่างเต็มที่ รวมถึงการตั้งค่าคุณสมบัติพิเศษและความปลอดภัย ด้วยวิธีนี้อุปกรณ์และผู้ใช้อุปกรณ์เหล่านี้ที่ได้ลงทะเบียนใน Intune เมื่อลงทะเบียนแล้วพวกเขาจะได้รับกฎและการตั้งค่าของคุณที่ได้ถูกกำหนดค่าใน Intune ตัวอย่างเช่น คุณสามารถตั้งข้อกำหนดรหัสผ่านและพิน หรือการสร้างการเชื่อมต่อ วี พี เอ็น หรือตั้งค่าการป้องกันภัยคุกคามและอื่นๆ เมื่ออุปกรณ์ได้ลงทะเบียนแล้วอยู่ในระบบ Intune ผู้ดูแลระบบสามารถกำหนดค่าอุปกรณ์เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัย บางทีคุณอาจต้องการบล็อกอุปกรณ์ที่เป็น jailbreak และการละเมิดการใช้งานอื่นๆ กำหนดใบรับรองไปยังอุปกรณ์เพื่อให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงเครือข่าย Wi-Fi ของคุณได้อย่างง่ายดาย หรือใช้ วี พี เอ็น เพื่อเชื่อมต่อกับเครือข่ายของคุณ ดูรายงานเกี่ยวกับผู้ใช้และอุปกรณ์ที่เป็นไปตามข้อกำหนดและไม่เป็นไปตามข้อกำหนด ลบข้อมูลขององค์กร หากอุปกรณ์นั้นสูญหาย ถูกขโมย หรือไม่ได้ใช้งานอีกต่อไป การจัดการแอปใน Microsoft Intune การจัดการแอปพลิเคชันมือถือใน Intune ได้รับการออกแบบมาเพื่อปกป้องข้อมูลขององค์กร ในแต่ละระดับ รวมถึงแอปที่ถูกปรับแต่งและยังคงรวมถึงที่จัดเก็บแอป การจัดการแอปสามารถใช้ข้อมูลองค์กรกับอุปกรณ์ภายในและอุปกรณ์ส่วนตัวได้ ยกตัวอย่างเช่น เพิ่มและกำหนดมือถือให้กับกลุ่มผู้ใช้และอุปกรณ์ รวมถึงผู้ใช้ในกลุ่มเฉพาะและอื่นๆ กำหนดค่าแอปให้เริ่มหรือรันโดยเปิดใช้งานการตั้งค่าเฉพาะและอัปเดตแอปที่มีอยู่แล้วในอุปกรณ์ ดูรายงานว่ามีการใช้แอปใดบ้างและติดตามการใช้งาน ทำการล้างข้อมูลแบบเฉพาะเจาะจงโดยลบข้อมูลเฉพาะข้อมูลองค์กรออกจากแอป ความต้องการของระบบ Intune ในอุปกรณ์มือถือ แท็บเล็ต และอุปกรณ์ พี ซี รองรับในส่วนของ Apple Apple iPad แล้วก็ macOS ในส่วนของ Android นั้นรองรับส่วนของ Android ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไป Microsoft รองรับ Surface ระบบปฏิบัติการ Windows สิบ ไม่ว่าจะเป็น Home S Pro Edition หรือ Enterprise Version เบราว์เซอร์ที่รองรับระบบ Intune นั้น ก็มี Microsoft Edge เวอร์ชันล่าสุด Microsoft Internet Explorer สิบเอ็ด Safari Chrome Firefox ก็หมดแต่เพียงเท่านี้ คลิปต่อไปเป็นการนำเสนอการสมัครและการใช้งาน Microsoft Intune แบบทดลองใช้ฟรี หากท่านใดชอบและอยากจะรู้ว่ามีอะไรใหม่ๆเข้ามานำเสนอต่อนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ